เมื่อสักครู่นี่ก็พูดถึงภาพรวมของตลาดหุ้นนะก็มันมีหลายปัจจัยที่ประดังประเดเข้ามาแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นปัจจัยกดดันด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ อันนี้พอพูดถึงหนึ่งในปัจจัยกดดันเรื่องหลักเรื่องสำคัญคือประเด็นทางการเมืองในบ้านเรา
อือฮึ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ย 12 มิถุนายนนะฮะก็จะมีการประชุมขององค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
อือฮึ
โดยมีประเด็นให้จับตาก็คือศาลรัฐธรรมนูญจะประชุมคดียุบพรรคก้าวไกลนัดแรก
อือฮึ
ขณะเดียวกันตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะมีการนำเรื่องการถอดถอนนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสิน เข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมด้วยอันนี้ 2เรื่องนะ
ครับ สองเรื่องสองเรื่อง
2เรื่องนะฮะทั้งนี้คาดการณ์นะในส่วนของคุณเศรษฐาเนี่ยว่าจะใช้เวลาไม่เกิน2สัปดาห์
ครับ อืม
คือไม่เกิน28มิถุนายน
อา
น่าจะมีคำวินิจฉัยออกมา
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อือฮึ
ก็เป็นคำวินิจฉัย กรณีการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการ ขออภัยนะฮะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ครับ
โดยก็มีการกล่าวหาเกี่ยวกับจริยธรรมของนายกว่าคุณพิชิตเคยมีคดีมาก่อน
อา อา
แบบนี้มันจะผ่านคุณสมบัติหรือ
อืมอา
และได้มีการแต่งตั้ง
ครับ อือฮึ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ทูลเกล้าด้วย
อาใช่
ตรงนี้เองก็เป็นประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะฮะคาดการณ์ว่าใช้เวลาประมาณ2สัปดาห์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณานะของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่าน
ครับ อือฮึ ครับ
นะว่าจะต้องมีการใช้เวลากันเท่าไหร่อย่างไรส่วนผล
อือฮึ
ของการพิจารณาหรือคำวินิจฉัย
ครับ
จะออกมาเป็นอย่างไรก็สุด
อือฮึ
ที่จะล่วงรู้ได้
อา
ก็ขึ้นอยู่กับอำนาจศาลท่าน
อาใช่จะออกมาเป็นเช่นไรนะครับอือฮึ
นะฮะแต่ก็วันนี้เริ่มพิจารณานัดแรก
อานัดแรกนัดแรกนะครับ
คือก้าวไกล
ก้าวไกลนะครับ
แล้วก็เป็นการ นับหนึ่ง
อะฮะ
ในส่วนคดีของคุณเศรษฐา
อาใช่ๆนะครับแล้วก็ ประเด็นตรงนี้ก็น่าสนใจฮะกรณีของคุณเศรษฐานี่เพิ่มเติมนิดหนึ่งฮะ ล่าสุดนะฮะคุณวิษณุเครืองามนะครับที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีนะครับก็กล่าวถึงกรณีของการตรวจเอกสารคำชี้แจงเพื่อแก้ข้อกล่าวหาของนายกรัฐมนตรีนะครับ ที่มีการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานอย่างที่คุณปราพูดถึงเนี่ยนะครับ ทางคุณวิษณุบอกว่าได้ตรวจสอบแล้ว3ชั้นนะครับทั้งร่างแรกร่างแก้ไขแล้วก็ร่างที่ส่งศาลรัฐธรรมนูญนะครับก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตามกำหนดก็คือเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานั่นเองนะฮะก็ผ่านตาผ่านการแก้ไขปรับแก้จากคุณวิษณุไปแล้วนั่นเองนะครับ
คือในมุมนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นมุมของคุณวิษณุเครืองามที่ถูกตั้งขึ้นมาเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็มีความเชื่อมโยง
อือฮึ
กับการคาดการณ์เกี่ยวกับ สิ่งที่จะเกิดขึ้น
อือฮึ
นะปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
ครับ
นะก็ยกตัวอย่างเช่นพอมีการแต่งตั้งคุณวิษณุ
อืม
หลายคนก็มองว่าน่าจะเป็นผลบวก
อืม
ต่อการพิจารณาคดีของคุณเศรษฐา
อา อาใช่
เพราะในเรื่องของการส่งคำชี้แจง
อือฮึ
นะฮะการส่งคำแถลงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความรัดกุม
อา
แล้วก็ได้ต้องบอกว่าเป็น ปรมาจารย์ทางกฎหมายนะ
<chuckles> ใช่ปรมาจารย์
ที่ก
ค็รับ
มีประสบการณ์ร่วมงานมากับ
อืม
หลายสิบรัฐบาล ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา
ใช่
นะ
ครับ
ได้เข้ามาช่วยเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เนี่ยฮะมาตรวจสอบทั้งร่างแรกร่างแก้ไขแล้วก็ร่างส่งศาล
อืม
จนนายกก็ได้ส่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือก็มีคนมองว่าน่าจะเป็นผลดี
อา
ทำให้คำชี้แจงแถลงมีความรัดกุมมากยิ่งขึ้น
อืม
แล้วก็มีโอกาสที่จะ
ครับ
ได้ไปต่ออันนี้ก็เป็นการคาดการณ์อย่างหนึ่ง
<chuckles> เป็นคาดการณ์เป็น sentiment เชิงบวก
ใช่ไหมฮะงั้นตรงนี้คอมเมนต์ของคุณวิษณุก็ถือว่า
นะครับ อือฮึ
มีความเชื่อมโยง
อือฮึ
ทั้งนี้คุณวิษณุก็ไม่ยืนยันนะครับว่าคำชี้แจงดังกล่าวมีความสมบูรณ์หรือไม่เนื่องจากว่าตนไม่ได้เป็นผู้ร่าง
อือฮึ
เป็นเพียงผู้ตรวจทานเท่านั้น
ครับ
นะฮะแล้วก็มีการประชุมพูดคุยกัน ซึ่งหากว่ามีส่วนใดที่ควรจะปรับปรุงแก้ไขนะฮะก็ได้มีการปรับแก้ไขกันไป
ครับ
นะฮะแต่ร่างคำชี้แจงเนี่ยดำเนินการโดยทีมกฎหมายของนายกรัฐมนตรีเอง
อืม
ทั้งนี้หากว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีการขอให้ทำคำชี้แจงเพิ่มเติมนะฮะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับศาลนะครับแต่หากศาลต้องการเอกสารหลักฐานเพิ่มเติม
ครับ
ทางทีมกฎหมายก็พร้อมจะดำเนินการ ส่งมอบให้นะฮะในทันที
อือฮึ
ทีนี้ข้ามมาดูคอมเมนต์ของ คนในรัฐบาล
ครับ
เกี่ยวกับสถานการณ์ของตลาดหุ้นไทย
อือฮึ
ในปัจจุบัน
ครับ
ทางคุณเศรษฐาทวีสินเองเนี่ยก็ได้ระบุนะฮะว่าตลาดหุ้นไทยที่ปรับตัวลดลงมาแรง จนลงมาทำสถิติต่ำสุดในรอบเกือบ4 ปี ตรงนี้ต้องมานั่งดูอีกครั้งว่ามันเป็นไปตามภาวะตลาดหรือไม่
อือฮึ
ส่วนที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นปัจจัยทางการเมืองทำให้นักลงทุนเกิดความไม่เชื่อมั่นนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ตลาดมีความกังวลแต่ก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลเป็นเรื่องของแต่ละคน แล้วก็มีกรณีของคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคล
อือฮึ
ส่วนเรื่องของพรรคก้าวไกลก็เป็นเรื่องในสภา
ครับ
ส่วนคดีของตนก็ได้มีการส่งคำชี้แจงให้กับศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะฮะ ซึ่งก็แน่นอนว่าหาก3คดีนี้ ผ่านพ้นไปก็จะทำให้สถานการณ์ ดีขึ้นแต่จะดีขึ้นหรือไม่นั้นเนี่ยนะฮะ มันก็ยังเป็นการไม่เหมาะสมที่จะไปพูดถึงผลการวินิจฉัยของศาลในอนาคต
อืม
ด้านคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็กล่าวว่าหุ้นขึ้นลงนั้นเป็นเรื่องปกติ ซึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ทำให้เกิดความเข้าใจว่ามีความไม่เชื่อมั่นในด้านต่างๆนะโดยสถานการณ์ขณะนี้ก็เริ่มจะมีการคลี่คลายลงบ้างแล้ว
อือฮึ
ปัจจุบันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายกรณีนะครับที่ต้องมีการขึ้นศาล ซึ่งก็มองกันว่าจะเป็นปัญหาในอนาคตแต่ในข้อเท็จจริงเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ยังคง ดำเนินการนะฮะยังคงทำงานตามปกติ
อือฮึ
แล้วก็ทำงานอย่างเต็มที่ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
อันนี้คุณภูมิธรรมนะ
อา
โอเคอันนี้ก็ต้องอ่านซะหน่อยท่านเป็นรองนายก
เป็นรองนายก
แต่ก็คอมเมนต์ท่านนี่ก็ดูจะกว้างๆหลวมๆไม่ได้ตรงประเด็นสักเท่าไหร่ไม่เป็นไร
ครับ อา อาๆนะครับ อา ครับ
มีอีกหนึ่งท่าน
ครับ คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็บอกว่าภาวะตลาดหุ้นไทยที่ปรับตัวลงมานั้นนะครับเป็นการสะท้อนภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันที่ยังซบเซาและก็มีปัญหาด้านกำลังซื้อนะครับโดยเฉพาะในช่วง 6-7 เดือนแรกที่ผ่านมานะครับ ไทยฮะยังขาดงบประมาณในการกระตุ้นเศรษฐกิจและขณะเดียวกันฮะยังขาดมาตรการทางการเงิน ที่จะมาช่วยเศรษฐกิจให้มีคันเร่งที่ดีขึ้นนะครับแม้ผมว่า keyword อยู่ที่ว่า1ขาดงบประมาณ
คือมัน keyword มาก็ตั้งแต่มีปัญหาด้านกำลังซื้อตั้งแต่
ครับ
6-7 เดือนแรกของปีนี้แล้วล่ะ
อ่า
ก็จะเป็นการสะท้อนว่างบประมาณเนี่ยกว่าจะออกได้มันออกช้า
ครับ ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
กว่าจะออกได้มันออกช้าแล้วกว่าจะเร่งเบิกจ่ายมันก็มีขั้นตอนกระบวนการของมันฉะนั้น
อือฮึ
ปัญหาด้านกำลังซื้อช่วง 6-7 เดือนแรกตรงนี้เป็นปัจจัยกดดันทางเศรษฐกิจแล้วก็เป็นตัวสะท้อน
อืม ครับ
ภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซาแล้วก็ประเด็นที่2เนี่ยเรื่องของมาตรการทางการเงินที่จะเข้ามาช่วยเศรษฐกิจให้มีคันเร่งพิเศษ
อืม อ่า
อันนี้ก็คือจะกระทบชิ่งใช่ไหม
ใช่ถ้าเกิด
ไปถึงแบงก์ชาติ
ไปถึงแบงก์ชาตินะฮะเรื่องมาตรการด้านการเงินนะครับตรงนี้ก็ยังต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาฟากรัฐบาลเองก็มีความพยายามนะฮะที่จะ เสนอแนวคิดให้แบงก์ชาติมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยถึงขั้นนายกเศรษฐาบอกว่าขอสัก 0.25 เท่านั้นแหละ สถานการณ์จะดีขึ้นก่อนหน้านี้คงจำกันได้นะครับนะฮะอันนี้ในแง่ของตัวของเรื่องของนโยบายการเงินนะครับ
มันก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันนะครับคือในภาพกว้างเนี่ยทางฝั่งของแบงก์ชาติเขาก็มองปัญหาเชิงโครงสร้าง
ครับ อือฮึ ครับ
ว่ามันคือสาเหตุหลักที่ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันซบเซา
อืม ใช่
ถูกไหมฮะ
ครับ
ขณะเดียวกันฝั่งของรัฐบาล
ครับ
ที่เป็นคนกำหนดและเป็นคนคุมโครงสร้าง
อือฮึ
ทางเศรษฐกิจ
ใช่ครับ
ก็มองว่าปัญหาเนี่ย
อือฮึ
มันอยู่ที่ต้นทุนในการใช้ชีวิต
อืม อ่าฮะ
ต้นทุนในการประกอบกิจการของบริษัทห้างร้านต่างๆ
ครับ
ที่มันยังคงอยู่ในระดับสูงตามอัตราดอกเบี้ยนโยบาย
อือฮึ
ที่ทรงตัวอยู่ในระดับสูง
อาใช่นะครับ
มันก็พูดกันคนละเรื่องไง
อาใช่ๆๆ
นะ ฝั่งของผู้กำหนด
อือฮึ
นโยบายทางการเงินเขาก็บอกมันมีปัญหาเชิงโครงสร้าง
ครับ อา
ซึ่งมันเป็นปัญหาเชิงปัจจัยพื้นฐาน
อาๆใช่
ถ้าให้เทียบกับหุ้นนะ
อาๆใช่
ฝั่งที่บริหารโครงสร้างทางเศรษฐกิจก็บอกว่าปัญหามันอยู่ที่นโยบายทางการเงิน
ครับ อือฮึ อา <chuckles> เออ
ซึ่งถ้าเทียบกับหุ้นมันคือ
ครับ
technical factor
อาๆๆๆใช่
เป็นปัจจัยช่วงสั้น
ครับอือฮึอาๆ
มันก็มองกับคนละมุมอย่างนี้แล้วมันจะไปบรรจบกันอย่างไร
เออๆนะใช่
ถูกไหมฮะ แต่งานนี้คุณเผ่าภูมิออกมา
ครับ
นี่ก็เป็นครั้งแรกๆนะฮะ
อา
ที่ก็เห็นพูดถึงมันก็ครบมิติดี
อา
มันมีทั้งปัญหาด้านกำลังซื้อแต่ก็ประหนึ่งกำลังจะบอกว่าด้วยประเด็นปัญหา
ครับ อือฮึ
ด้วยปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้มันเลยทำให้ตัว
อือฮึ
ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี 2567 เนี่ยมันคลอดออกมาได้ช้า
อือฮึ ครับ
แล้วกว่าจะผ่านกว่าจะมีการเบิกจ่าย
เออ
นะมันก็ทำให้ประหนึ่งว่าตั้งแต่เดือนมกราคมมาจนถึงกรกฎาคมนะฮะมันก็เป็นช่วงสุญญากาศ
อือฮึอา
ที่ต้องใช้งบเดิม
อา
ของปี 66 ใช่ไหมฮะแล้วไอ้การเบิกจ่ายมันก็ไม่คล่องตัวมากนัก
อาใช่ๆ ครับ
ก็ไม่ใช่ความผิดรัฐบาลนะ
อืมเออ
ผมว่าอันนี้คือสิ่งที่เขาจะสื่อหรือเปล่า
เออๆๆๆนะครับเออนะครับ
ก็ไม่รู้ แต่ก็มีกระทบชิ่งไปถึงแบงก์ชาติ
ครับ
ในเรื่องของนโยบายทางการเงิน
เออ
อ้าวว่ากันไป
ครับ <chuckles>
<laughs> ว่ากันไปว่ากันไป
ครับ อือฮึ
ทีนี้มีความเห็นจากบริษัทหลักทรัพย์ CGS International ประเทศไทยหรือว่า CGSI ก็ระบุนะครับถึงคดีสำคัญทางการเมือง 3 คดีที่จะสะเทือนมาถึงตลาดหุ้นไทยอย่างแน่นอน
ครับ
ก็อย่างที่เรานำเรียนไปทั้งคดีคุณทักษิณ
อือฮึ
นะฮะมาตรา 112 มีคดีถอดถอนนายกรัฐมนตรี คุณเศรษฐาแล้วก็มีคดียุบพรรคก้าวไกล สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในช่วงสถานการณ์แบบนี้เนี่ยก็แนะนำหุ้นส่งออกนะครับสินค้าโภคภัณฑ์
อือฮึ
นะหรือที่เรียกกันว่า global play
อือฮึ
โดยแนะนำบริษัท iTel Corporation จำกัดมหาชนหรือว่า ITC Prima Marine นะครับหรือ PRM Seppe Hana แล้วก็มี Asian Alliance International หรือ AAI
อืม
ส่วนสายลงทุนก็มองเป็นจังหวะสะสมกลุ่มที่โดนผลกระทบจากความไม่แน่นอนทางการเมือง เช่นกลุ่มธนาคารขนาดใหญ่ ค้าปลีก อสังหาริมทรัพย์ ท่องเที่ยวในประเทศ อย่างไรก็ดีนะฮะในกลุ่มอุตสาหกรรมข้างต้นเนี่ยแนะนำหุ้นขนาดใหญ่และเป็นผู้นำในแต่ละกลุ่ม เช่นถ้ากลุ่มแบงก์ก็เป็น BBL
ครับ
นะกลุ่มสื่อสารโทรคมนาคม
อือฮึ
นะฮะก็จะเป็น Advance ค้าปลีกก็แนะนำ Central Retail Corporation หรือ CRC อสังหาก็แนะนำ Land and House และท่องเที่ยวก็แนะนำ AOT
นะครับอันนี้ในมุมของ CGSI นะครับมาทางคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมนะครับรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะครับก็เปิดเผยถึงตัวเลขเงินเฟ้อในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับของไทยเนี่ยออกมาถือว่าสูงกว่าที่มีการคาดการไว้นะครับอยู่ที่ 1.54% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับก็ส่งผลให้ทำให้อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงนะฮะก็ลดลงมาอยู่ที่ระดับ 0.96% นะครับก็คือว่าต่ำกว่าทั้งสหรัฐและก็ยุโรปนะครับภาวะดังกล่าวก็ทำให้ โอกาสที่จะเห็นกนง.มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับแล้วก็เป็นไปได้ที่จะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้อยู่ที่ 2.5 เนี่ยไว้ในช่วงที่เหลือของปีนี้เอาง่ายๆคือในมุมของคุณเทิดบอกว่าดูแล้วเนี่ยปีนี้อาจจะไม่มีการปรับลดเลยนะครับอันนี้ในมุมของเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับสำหรับหุ้นที่จะได้รับประโยชน์หากว่ากนง.มีการคงอัตราดอกเบี้ยนะครับอันนี้ก็ ทางเอเชียพลัสก็มองไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับก็มองเป็นกสิกรไทย SCBX นะครับตัวของ BBL ตัวของ Tisco นะครับและกลุ่มประกันก็อย่างกรณีของ BLA อันนี้คือกลุ่มที่อาจจะได้ประโยชน์จากหากว่ากนง.เนี่ยมีการคงอัตราดอกเบี้ยในวันนี้นะครับกลุ่มที่อีกกลุ่มนะฮะกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากหากว่าฟันโฟมีการไหลเข้ามานะครับตัวแรกก็คือตัวของปตท.นะครับตัวที่2คือปตท.สผ.ตัวที่3คือ PTTGC ตัวที่4 Indorama Venture หรือว่า IVL ตัวของปูนใหญ่นะครับ SCC CPO นะครับ CRC Advance อันนี้ในกลุ่มที่น่าจะได้ประโยชน์หากว่าฟันโฟไหลกลับเข้ามานั่นเองนะครับ
แล้วก็จะมีกลุ่มที่มีต้นทุนหรือว่าหนี้สินเป็นสกุลเงินต่างประเทศนะครับก็จะมีอย่าง
ครับ
Gulf B.Grimm Echo ปตท ปตทสผ PTTGC Bangkok Airways AAV รวมถึงกลุ่มที่เน้นการนำเข้านะครับก็จะมีอย่างไทยฟู้ดกรุ๊ปหรือ TFG
ครับ
แล้วก็มีน้ำมันพืชไทยก็คือตัวของ TVO บริษัทหลักทรัพย์ InnovestX อันนี้เพิ่มเติมบอกช่วงสั้นมองตลาดหุ้นไทยยังคงเปราะบาง โดยได้รับแรงกดดันมาจากประเด็นความเสี่ยงทางการเมืองในประเทศที่มีเพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็เป็นปัจจัยกดดันนะครับทำให้ตลาดหุ้นไทยยังคงปรับตัวช้ากว่าตลาดหุ้นในภูมิภาค กลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้แนะนำเป็น selective buy ใน 4 ธีมหุ้นดังนี้ 1. หุ้นที่คาดการณ์ว่าไตรมาส 2 นั้นกำไรจะเติบโตทั้งจากช่วงเดียวกันของปีก่อน และจากไตรมาสที่ผ่านมา อีกทั้งมีมูลค่าไม่แพง นอกจากนี้ยังเป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมที่ปรับตัวชนะตลาดได้ นับจากต้นปีนะฮะก็คือ year to date ส่วนที่ชนะตลาดเนี่ยก็จะมีหุ้นอย่าง Advance นะมี Minor International หรือ Mint มี Thai Union Group หรือ TU Betagro หรือ BTG และโอสถสภาหรือว่า OSP ครับ
แล้วก็ธีมที่2นะครับคือหุ้นที่คาดว่าจะได้อานิสงส์บวกนะครับจากการเข้าสู่บรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือว่ายูโร 2024 นะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงของวันที่ 14 มิถุนายนนะครับไปจนถึง 14 กรกฎาคมนี้ครับก็เลือก 1 ก็คือหุ้น True Corporation หรือว่าหุ้น True นะครับตัวของ CP Axtra นะครับหรือว่า CPAXT Berry Yucker นะครับหรือว่า BJC แล้วก็ตัวของ CPO Minor International คือ Mint นะครับ TU แล้วก็ Advance นะครับ
3 จะเป็นหุ้นที่คาดการณ์ว่าจะได้รับประโยชน์จากการฟื้นตัวของการผลิตโดยเฉพาะจากจีน และผลประกอบการได้ผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้ว ขณะที่ราคาหุ้นยังไม่ได้สะท้อนปัจจัยบวกดังกล่าว ก็จะมีอย่าง KCE SCGP รวมถึง PTTGC แล้วก็ธีมที่4นะครับก็จะอ้างอิงสถานการณ์ในตะวันออกกลางที่ก็เริ่มเบาบางลง ก็ทำให้ราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับปรับตัวลดลงมาอยู่ในกรอบล่างของช่วงอยู่ที่ประมาณ 80-90 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลโดยมองว่ายังสามารถมีหุ้นน้ำมันนะฮะสำหรับป้องกันความเสี่ยงได้ ก็นักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงเนี่ยก็แนะนำให้เลือกหุ้นน้ำมันขั้นต้นอย่างปตท.สผ.หรือ PTTEP นั่นเอง
อืม
ก็อันนี้จากต้นประเด็นนี้นะฮะ
ครับ
ก็คงต้องฝาก ท่านนายกรัฐมนตรีคือที่บอกว่า เรื่องของการเมืองเอ่ยนะฮะเรื่องของคดีความเอ่ยมันกดดันตลาดหุ้นไทยหรือไม่นั้นเนี่ยนายกบอกว่าต้องไปดูว่ามันเป็นไปตามภาวะตลาดหรือเปล่า
อือฮึ อืม
ก็ท่านก็คงต้องให้คนไปดูแล้วฮะแต่ก็ เอาจากข้อเท็จจริงตัวเลขไม่เคยหลอกใคร
อืม
ดูจาก Bloomberg Terminal ก็ได้
อา <chuckles> ใช่
นะหรือจะใช้ Refinitiv ก็ได้
อาใช่
ดูได้ทุกโปรแกรม
อาครับ
นะ year to date เนี่ยตลาดหุ้นไทยตกต่ำที่สุดในโลกแล้ว
อือฮึ อืม <chuckles> ใช่ๆ
ในแง่ของดัชนีนะ
อา <chuckles>
ในแง่ของดัชนีนะ
อา
มีเป็นรองเราเนี่ย
ครับ
คือของเราเนี่ยถ้าเป็นการแข่งขันกอล์ฟแบบสมัครเล่นทั่วไปนะฮะเขาเรียกว่าของเราตอนนี้ได้ถ้วยบูบี้
ครับ อาถ้วยบุญ
บูบี้คือรองบ๊วย
อารองบ๊วย <chuckles> รองบ๊วย
นะฮะมันมีบ๊วยกว่าเราแต่อันนั้นอ่ะเขาจะไม่นับเป็นตลาดเพราะมันเป็นเพียงแค่หนึ่งดัชนี คือดัชนีเซินเจิ้น
อืม อ๋อๆ
ของตลาดหุ้นจีน
อาๆๆๆ
ที่ถ้ามองภาพรวมของทั้งตลาดหุ้นจีน
ครับ
ของเขายังเป็นบวกอยู่
อืมๆๆๆเออๆ
แต่ของเราเนี่ยมันติดลบฉะนั้นถ้าตัดดัชนีเซินเจิ้นออกไปของเรานี่คือบ๊วยเลยนะถ้วยบูบี้ก็ไม่ได้นะ
อืม <chuckles> บ๊วยของโลกเลยนะ
บ๊วยของโลก
เออๆๆนะครับ
ติดลบอยู่น่าจะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดู
นะฮะ
ผมว่าน่าจะมีร่วมๆ
อือฮึ
10% มั้งเนี่ย
ประมาณสัก13-14%โดยเฉลี่ยนะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
year to date นะ
Year to date 13-14% นะครับ
อันนี้บ๊วยจริงๆบ๊วยของโลกเลยดูจากทั่วโลกเลย
อาถ้าเทียบกับที่เขาเบสน่ะ อย่างไต้หวันใช่ไหมครับ20กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
คือไต้หวันเนี่ยอันดับหนึ่ง
<chuckles> อันดับหนึ่งอะ
อันนี้บวกอยู่20 กว่าเปอร์เซ็นต์
20กว่าเปอร์เซ็นต์
อันดับสองเนี่ย
ครับ
เชื่อไหม
ครับ
ปากีสถาน
อุ๊ย <chuckles> ปากีนะ
นั่นเขาก็บวกอยู่
เออ
20 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
เออเราแย่กว่าปากีเยอะเลยนะโอ้โฮเออ
คือช่วงต้นปีเนี่ยดัชนีก็จะอยู่ที่ประมาณระดับ
อือฮึ
1,430 กว่า
ครับ
1,440 จุดนะครับ
อือฮึ
ปัจจุบันนี้ก็ลงมา100กว่าจุดละ
อืม
นะก็100กว่าจุดจาก 1,400 ก็
อื้อฮือ
โอเคฮะก็ประมาณเกือบ
ประมาณ
10%
เออประมาณนั้นโดยเฉลี่ยครับ
นะ อ้าวก็
อืม
ลองดูฮะท่านอาจจะต้องให้คนไปดูแต่ก็
<chuckles> เออ
ข้อมูลดูได้ใน
เออ
Bloomberg Terminal ดูใน Refinitiv ก็ได้
เออ ครับแล้วก็ข้อมูลอีกตัวนะที่เราเป็นเขาเรียกแย่สุดนะก็คือการเติบโตของ GDP
ครับ
ถ้าดูเพื่อนบ้านเราในกลุ่มทิปนะฮะเอาไม่ว่าจะเป็นที่ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเนี่ยเขาโตประมาณสัก 4-5%โดยเฉลี่ยนะบ้านเรา 1.9 ในปีที่ผ่านมานะ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยฮะมันทั้งตลาดหุ้นก็แย่ที่สุดในโลก ตัว GDP เองเนี่ยถ้าเทียบในภูมิภาคเดียวกันโดยเฉพาะตลาดเกิดใหม่เนี่ยเราแย่สุดเลยนะ
ครับ
ในตลาดเกิดใหม่นะครับ